หลากหลายเหตุผลที่ใครๆ เลือกที่จะสร้างบ้านกับเรา ประสบการณ์อันยาวนานในการสร้างบ้าน ด้วยปรัชญาที่แตกต่างในการคิดค้นและพัฒนานวัตกรรมระบบก่อสร้างที่ล้ำสมัย เพื่อให้คนไทยได้บ้านที่มีคุณภาพ แข็งแรง มั่นคง มาตรฐานสูง รวมถึงแนวคิดในการให้บริการที่เหนือกว่า มีความหลากหลายรูปแบบของงานดีไซน์ให้เลือกจนคุณพอใจ และยังปรับเปลี่ยนฟังก์ชันได้ตามต้องการ ภายใต้คอนเซปต์ Design and Quality กลุ่ม Built To Build จึงก้าวขึ้นเป็นผู้นำธุรกิจรับสร้างบ้าน ที่ตอบสนองความต้องการของลูกค้าได้ในทุกระดับ
คือเริ่มต้นเนี่ยตอนที่เราได้ที่ดินที่สวยมากมาแปลงหนึ่ง ก็เลยอยากจะสร้างบ้านที่มีคุณภาพเนี่ยให้ลงตัวกับที่ดินแปลงสวยที่เรามี คือเรามองหาบริษัทที่มีประวัติชัดเจนเนี่ยมีประสบการณ์ มีผลงานที่พิสูจน์มาแล้ว
ตอนแรกก็ยอมรับว่าดูหลายแบรนด์นะคะแต่พอได้ไปปรึกษาคุณพ่อคุณแม่พอพูดชื่อ Built To Build ขึ้นมาเนี่ยก็ตัดสินใจง่ายเลยเพราะว่าคุณพ่อคุณแม่ support
ที่ตัดสินใจเลือกสร้างบ้านกับ Built To Build เพราะว่าเราได้ยินเรื่องประสบการณ์แล้วก็ความเชี่ยวชาญของ Built To Build นะคะ ทราบมาว่าเป็นบริษัทที่ก่อตั้งมานานหลายปี ดังนั้นเนี่ยเราจึงวางใจที่จะให้ Built To Build ช่วยสร้างบ้านให้เราค่ะ
คุยกับบิวแล้วรู้สึกว่า สามารถปรับแบบได้ มีแบบให้เลือกหลายแบบ คุยด้วยแล้วสบายใจขึ้น ก็เลยมาสรุปจบที่ Built To Build ครับ
ผมได้ไปดู Sightseeing ของ Built To Build นะครับ แล้วก็ได้ไปดูบ้านที่กำลังสร้าง แล้วก็บ้านเพื่อนที่สร้างเสร็จแล้ว ปรากฏว่าทุกคนตอบตรงกันครับ ก็คือว่า Built To Build มีการก่อสร้างที่มีคุณภาพ บริการหลังการขายที่ดี
เพราะว่ามั่นใจในคุณภาพ และก็ผลงานและประสบการณ์ของ Built To Build ที่ได้สร้างมามากมาย อยากจะสร้างบ้านให้สวยๆ ให้ลูกหลานได้อยู่ ก็เลยตัดสินใจให้ Built To Build มาสร้าง
มุมโปรดที่ผมชอบมากคือข้างบ้านนะครับเป็น terrace ไม้ เนื่องจากเราได้ใกล้ชิดธรรมชาติ และผมเป็นคนตื่นนอนค่อนข้างเช้า ผมชอบไปนั่งจิบกาแฟแล้วก็ดูธรรมชาติและบ้านผมเนี่ยต้นไม้เยอะแล้วก็เช้าๆเห็นกระรอกเห็นนกร้อง ก็มีความสุขครับ
คือเยอะมากเลยค่ะ บ้านหลังนี้ก็คือเราสร้างไว้ทุกๆมุม เรียกว่าแทบทุกมุมที่เราชอบเรามีห้องนั่งเล่น เรามีห้อง work from home ห้องครัวเราก็ชอบ ห้องนั่งเล่นเราก็ชอบก็เลยแบบว่า เรียกว่าทุกมุมเลยอะค่ะ ทีมงานของ Built To Build เนี่ยดูแลเราอย่างดี เราขออะไรเนี่ยเรียกว่าแทบจะทำให้เราเกือบทุกอย่างเลย After Service เนี่ยเราก็เรียกมาดูแลตรงนู้นตรงนี้ ซึ่งแบบว่าก็ react ทันทีทำให้เราทันทีเลยอะค่ะ
จริงๆ บ้านหลังนี้อยู่มา 5 ปีแล้วนะครับ สิ่งที่ผมประทับใจที่สุดก็คือว่า ตั้งแต่วันแรกที่ก้าวเข้ามาเนี่ยผมไม่เคยประสบปัญหาจากการอยู่อาศัยเลย ผมอยู่บ้านอย่างมีความสุขครับ
อันนี้พูดไม่ออก หลังจากสร้างบ้านหลังนี้เสร็จ สิ่งที่เราเห็นมันคือความภาคภูมิใจอย่างหนึ่งในชีวิตเรา เราไม่คิดว่าเราจะมาไกลได้ถึงตรงนี้ ด้วยอายุเราเท่านี้ สิ่งที่เราสร้างมาทั้งหมดที่ทำงานหนักมาเป็น10 ปี ก็มาอยู่ที่บ้านหลังนี้หมดค่ะ เราจะอยู่กับบ้านหลังนี้ไปยาวนาน เรารู้สึกว่าเรามั่นคงที่เราสร้างบ้านกับ Built To Build ค่ะ
ทันทีที่เห็นเนี่ยเรารู้สึกว่ามันตรงกับสิ่งที่เราต้องการเลย แล้วก็บางส่วนเนี่ยมันยิ่งกว่าที่เราคาดคิดเอาไว้อีกอะค่ะ
เรื่องการรับประกันโครงสร้างเนี่ยเป็นปัจจัยหลักสำคัญอันหนึ่งเลยที่ทำให้เราเลือกสร้างบ้านกับกลุ่ม Built To Build นะฮะเพราะว่ากลุ่ม Built To Build เนี่ยรับประกันโครงสร้างถึง 20 ปี ทำให้เรามีความมั่นใจสูงเลยว่า ถ้าให้ Built To Build สร้างบ้านให้เนี่ยเราจะได้บ้านที่มีคุณภาพ แล้วก็มีความแข็งแรงปลอดภัย
แล้วนอกจากนี้เนี่ยค่ะตอนที่เราสร้างบ้านกันนะคะ เราก็ได้เข้ามาตรวจดูบ้านทุกอาทิตย์นะคะ หลังจากที่เขาลงเสาเข็มเสร็จนะคะ เราก็เห็นว่าเขามีการตรวจสอบความแข็งแรง แล้วก็คุณภาพของเสาเข็มนะคะทำให้เรามั่นใจว่าโครงสร้างของบ้านโดย Built To Build เนี่ยค่ะจะมีคุณภาพแน่นอนค่ะ
คือการจะลงหลักปักฐานเนี่ยโครงสร้างบ้านเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญ ต้องมั่นคงต้องแข็งแรง ผมมั่นใจใน Built To Build
บ้านหลังนี้ก็ สร้างได้อย่างที่คิดครับ เขาใส่ใจในทุกรายละเอียด ก็คิดถูกแล้วครับที่ได้ Built To Build มาสร้าง
คุณพ่อผมมาดูยังชมเลยว่าบ้านหลังนี้คงอยู่ได้เป็น100 ปี นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมมั่นใจ
ก็ให้100เต็มเลย เพราะก็รู้สึกประทับใจมากจริงๆ ถ้าเกิดลูกหลานต่อไปจะสร้าง เราก็จะให้ลูกหลานเราเนี่ยสร้างกับกลุ่ม Built To Build อีกแล้วค่ะ
เรามีความภาคภูมิใจอย่างมากที่ได้เป็นส่วนสำคัญในการสร้างความสุขให้กับทุกครอบครัวที่เชื่อมั่นและมอบความไว้วางใจให้เราปลูกสร้างบ้านให้ ตลอดระยะเวลาอันยาวนานเราได้ทุ่มเททำงาน ใช้ความรู้ประสบการณ์และความเชี่ยวชาญในการปลูกสร้างบ้าน เพื่อให้ลูกค้าได้บ้านที่มีคุณภาพ มาตรฐานสูง บ้านที่มีความแข็งแรง มั่นคง สามารถอยู่อาศัยได้อย่างมีความสุขตลอดชั่วลูกชั่วหลาน กลุ่ม Built To Build ต้องขอขอบพระคุณลูกค้าผู้มีอุปการะคุณทุกท่าน ที่ให้การสนับสนุนเราตลอดมา เรายังคงมุ่งมั่นที่จะใช้ประสบการณ์ ความเชี่ยวชาญ มันสมองและหัวใจให้กับการปลูกสร้างบ้านของท่าน เพื่อให้ท่านได้บ้านที่ดีที่สุดในชีวิต บ้านที่เป็นศูนย์รวมของความสุข และความมั่นคงของทุกคนในครอบครัว ดังที่ท่านได้ตั้งความปรารถนาไว้
ด้วยทีมงานที่มีประสบการณ์ในธุรกิจรับสร้างบ้านมาอย่างยาวนาน ภายใต้การดำเนินงานจากทีมวิศวกร และทีมสถาปนิกผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้านในการตรวจสอบคุณภาพของบ้านในทุกขั้นตอน พร้อมเป็นที่ปรึกษาตลอดระยะเวลาการก่อสร้างอย่างจริงใจ และใส่ใจทุกรายละเอียดแบบมืออาชีพ ความเชื่อมั่นกอบกับความไว้วางใจจากผู้คนมากมายที่เลือกสร้างบ้านกับกลุ่ม Built To Build ทำให้เรากลุ่ม Built To Build ก้าวขึ้นสู่ความเป็นผู้นำในธุรกิจรับสร้างบ้านอย่างต่อเนื่อง จนถึงปัจจุบันสมกับคำว่า The name says it all เพราะเราเชื่อว่าความสุขของทุกคนเริ่มต้นขึ้นที่บ้าน กลุ่มบริษัทรับสร้างบ้านคุณภาพ Built To Build